สวัสดีค่ะเรา Chiiaki วันนี้กลับมาพบกับเกม Red Bow ใน part ที่สี่ วันนี้เราจะมาหาฉากตายอื่นๆ แล้วก็ฉากจบอื่นๆ อีกสองฉากจบนะคะ คราวก่อน ตอนนั้นเราลืมไปเลยว่าในตัวมันมีกุญแจเก่าๆอีกดอกหนึ่งอยู่ คงจะเป็นกุญแจจากตรงนั้นนั่นแหละนะ ที่เอาไว้ไขประตูบานสุดท้าย ก็เดินทะลุมาเลย แล้วก็ใช้กุญแจที่เจอมา ก็นะ เพิ่งมานึกได้ทีหลัง เพราะว่ามันเป็นของชิ้นแรกที่เราเจออะ มันก็เลยลืมไปเลย ลืมซะสนิท เอาละ ลองใช้เธอที่นี่แล้วกัน ได้ผลแฮะ เอ๊ะ โอ๊ย เดินติดประตูนี่เอง ไม่น่าไม่ขยับ อะไรอะ สวิตช์ประตูเหรอ เออ เซฟไว้ก่อน นี่ต้องเป็นสวิตช์สำหรับปล่อยตัวอุมบิแน่เลย แต่ว่าฉันเชื่อใจเขาได้จริงๆหรอ ฉันน่าจะรอให้แน่ใจกว่านี้ก่อนนะ อืม ก็เล่นมาแล้วรอบนึงคงไม่เป็นอันตรายอะไรหรอกมั้ง ปล่อยมาก็ได้แหละ ปล่อยสิ ปล่อยสิ ทำไมอ่ะ รู้อะไรไหม ช่างหัวมันเถอะ เราคิดได้ละ ปล่อยเขาดีกว่า อะไรต่อแล้วเนี่ย นี่ นี่ฉันเป็นอิสระแล้วเหรอ ฉันเป็นอิสระ เออโอ นั่นฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแฮะ เดี๋ยวนะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย คืออุมบิเขาจับเราให้จมลงจมลงน้ำหรือว่ายังไงกันแน่ เอ๊ะ หรือว่าเพราะว่าอุมบิคือจิตอาฆาตที่มาจากการตายเพราะว่าจมน้ำ ก็เลยทำให้เหมือนเรือมันจมลงไปเพื่อที่จะล้างแค้นโชโจ แบบนั้นหรือเปล่า ไม่รู้สิ ถังเหล้ารำเหรอ นี่น่าจะเป็นเหล้าที่โชโจพูดถึงนะ แต่ว่าฉันคงแบกไปแบบนี้ไม่ไหวหรอก ต้องหาอะไรมาใส่เหล้า ขวดนั่นไง ตาดาดาดาน นี่น่าจะใช้ได้นะ เอาล่ะ ทีนี้ก็เอาเหล้าไปให้โชโจ โชโจ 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 เจอเหล้าแล้วแหละ ถ้ายังไม่คุยกับอุมบิรอบสองดูเหมือนว่าจะไม่เข้าโหมดที่โชโจเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังสินะ อันนี้โชโจแบบนี้ได้ไหม อ่าฮ่า เยี่ยมเลยเหล้าลำเอามาเอามา เธอทำได้ดีมากแม่สาวน้อย เอาละทีนี้ฉันก็ขอตัวดำดิ่งกับปัญหาของฉันก่อนนะ เอิมประทานโทษนะ นายบอกว่าจะช่วยหนูในการหาทางกลับบ้านใช่ไหม หืม โอ้ โอ้ ใช่ใช่ ฉันสามารถส่งเธอกลับบ้านได้ แค่พยายามอย่าไปยุ่งกับปัญหาก็พอ โอเค ฉันไม่ได้ทำแบบนี้มาสักพักละ ถ้าเกิดว่าเธอไปติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ก็ขอโทษด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ไร้ความรับผิดชอบเหลือเกิน อืม ก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมสินะ แต่ที่บทน่าจะเปลี่ยนไปอาจจะเป็นเรื่องของมูมะก็ได้ อาจจะคุยต่างกันออกไป ไม่รู้ว่า Little Jacket จะโผล่มาหรือเปล่านะ อันนี้มันอะไร อ๋อ ก็แค่หินที่มันจมลงน้ำ นึกว่ามีแบบสายเบ็ดอะไรแบบนั้นซะอีก พอนึกลึกไปแล้ว คำว่าคาดหวังว่าจะมีใครอยู่เนี่ย อาจจะหมายความว่าโรติดลูปที่นี่มาหลายรอบก็ได้นะ อีกอย่างประภาคารเนี่ยไม่น่าจะใช่สิ่งที่อยู่ในความทรงจำของโรที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ และมันก็คือความเป็นจริงไม่ใช่ความฝันอย่างที่อุมบิได้บอกเอาไว้ ก็แปลว่ามันต้องเป็นหนึ่งในลูปที่โรได้เห็นมาแล้ว เอาละ ลุย งั้นคุณก็คือผู้ดูแลประภาค่ะ เธอต้องการอะไร อะ อะไรนะ เธอต้องการอะไร หนูแค่อยากกลับบ้านเอง ตอนนี้ก็เหมือนกันเหรอ นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆเหรอ ใช่ บางครั้งเราก็ไม่อาจได้สิ่งที่พวกเราปรารถนา อย่างเช่นโอกาสที่สอง เธอเชื่อไหมว่าทุกคนสมควรจะได้รับโอกาสที่สอง ใช่ หนูเชื่อ คราวนี้บอกว่าเชื่อเหรอ ทุกคนสมควรจะได้รับโอกาสที่สองนะ แม้แต่คนแบบฉันเหรอ แบบคุณเหรอ เธอรู้ไหม ฉันน่ะต้องทนทุกข์ทรมานกับโชคชะตาที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย แต่ว่ามันคงจะง่ายกว่าถ้าเกิดว่าแสดงให้เธอเห็น นี่คือลูกน้อยที่ยังไม่ได้เกิดของฉัน พวกเราทั้งคู่ตายในอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอคิดว่าเขาสมควรจะได้รับโอกาสที่สองไหม หนู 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 อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย เธอก็เหมือนกับคนอื่นๆ ไปซะเถอะ เธอยังไม่ดีพอสำหรับเรา แต่ว่าหนู พวกเราไม่ต้องการเธอ ลาก่อน มันจบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ โบของฉัน เฮ้ย อ๋อ เอาเถอะ แปลว่ายังต้องดำเนินลูปต่อไปสินะ ถ้าโบยังอยู่ เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยโบนี่ <laughs> อะไรแบบนั้น part ก่อนเราเคยบ่นไปว่าโชโจไม่ได้สำนึกเลยหลังจากที่เราคุยเรื่องเศร้าก็ยังถามหาเหล้าต่ออีก อ่ะ ไหนลองดูสิ เอาไปแล้วจะกินต่อไหม อ้าวนี่โชโจ หนูเอาเหล้ามาให้คุณแล้ว เหมือนบทจะเปลี่ยนแฮะ อืม อืม มันจะไปมีประโยชน์อะไรสำหรับตอนนี้ล่ะ โร ตัวฉันในตอนนี้กำลังจมดิ่งอยู่ในความโศกเศร้าของฉัน มานานแสนนานเกินไปแล้ว มันได้เวลาที่จะจบความทุกข์ทรมานของฉันสักที เดี๋ยวนะ โชโจ ฉันรอมานานพอแล้ว ลาก่อนนะ โร แล้วก็ขอบคุณ ที่ช่วยฉันในการเตรียมหลายๆอย่าง อุ๊ย เอ๊ะ นึกว่าจมแล้วตาย แต่ว่าจมแล้วไม่ตายเหรอ แล้วบทพูดจะเป็นยังไงนะ เอาล่ะ ถามแล้วว่า เชื่อในโอกาสที่สองไหม อ๋อ อันนี้ก็ยังเชื่อเหรอ เอาละค่ะ เราลองเล่นใหม่ตั้งแต่แรกดู เป็นรูทที่เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครมากมาย แม้แต่ช่วงของคูบิ แล้วก็เอาสร้อยคอของตัวเองไปวางไว้บนแท่น แล้วก็ออกมาเลย เรียกว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครมากมายทั้งนั้น ไม่สน เธอเชื่อว่าทุกคนสมควรจะได้รับโอกาสที่สองหรือเปล่า หนูไม่สน หนูพอกันทีกับที่นี่ หนูแค่อยากจะกลับบ้าน ดีมาก มันมันจบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ของฉัน ไม่นะ ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ขอร้องล่ะ ปลุกฉันทีสิ ได้โปรด เธอ ใช่ เธอนั่นแหละ ปลุกฉันสิ อ้าว มีเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ มุก Break for the the Fourth Wall จะว่าไปในหน้าเครดิต เจ้าของเกมบอกว่าแต่ญาติของเขาที่เสียไป งั้นก็สาธุด้วยให้หน่อยแล้วกันนะ ถึงมันจะผ่านไปแล้วหลายปีก็ตาม เหมือนจำได้ว่า My Big Sister ในครอบครัวเขาก็มีคนเสียชีวิตไปด้วย <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนดวง โชคชะตาเขามันช่างโหดร้ายเหลือเกิน สาธุ ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ เอาละค่ะสำหรับเกม Red Bow ก็ถือว่าจบอวสานไปเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วทุกฉากจบฉากตาย โดยรวมสำหรับเกมนี้เราว่ามันก็ทั้งซาบซึ้ง มันก็แอบเกาๆ แล้วก็แอบเครียด หลายๆอย่างผสมผสานไปด้วยกัน ซึ่งมันก็ดีนะ ถึงมันจะน่าเสียดายที่ว่ามันสั้นเกินไปหน่อย น่าเสียดายจริงๆ แต่บางจุดมันก็รู้สึกเหมือนมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แบบว่ามันเหมือนมีอะไรที่ขาดไปแบบแปลกๆแฮะ อย่างไอตอนที่ฉากจบสองกับสามที่เราไม่ได้ช่วยใครแล้วถามเรื่องโอกาสที่สองก็ อ่ะ หนูไม่สนแล้ว อย่างน้อยมันก็น่าจะแบบมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้พูดกันนิดหน่อย แต่ว่าแค่บอกดีมาก แล้วก็ส่งกลับไป ไม่ถึงกับว่ากลับไปหรอก ก็แค่กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็แค่นั้นเอง แต่ในฉากจบแรกที่เป็นฉากจบที่ดีที่สุด ก็ไม่แน่ใจว่าที่อุมบิบอกว่ามันจบ มันจะจบจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าตัวของน้องโรเขาก็บอกว่ารู้สึกผิดต่อคนที่จะได้โบอันนั้นต่อไป คนที่ได้รับโบนั่นต่อจะต้องรับเคราะห์โดยการช่วยเหลือทุกคนให้นึกถึงความทรงจำสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่อะไรแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าคงไม่ใช่แค่คนพวกนี้หรอกที่มีความทุกข์ทรมาน โลกเรามีคนที่ต้องทุกข์ทรมานอยู่อีกตั้งเยอะตั้งแยะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบเกมแนวสยองขวัญ เกมน่ารัก เกมกาว เกมสืบสวน เกมแนวอบอุ่นหัวใจ เกมแก้ puzzle ก็ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย